ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่าน วันนี้พามาเที่ยวชมวิวที่เยอรมันกันนะคะ เดี๋ยวพาเดินเล่น <laughs> ชม ชมบรรยากาศดีๆนะคะ ตอนนี้ที่เยอรมันอากาศอยู่ที่ สิบ องศาประมาณนะคะ อากาศกำลังดีมีแดดนะคะ ช่วงนี้จะมีแดด มีเมฆเยอะหน่อย แต่ก็มีแดดนะคะ โอ้นะคะวิวสวยมากเลย อากาศดีดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
Kann ich jetzt sagen?
Ja, kann sagen, da guck mal da oben. สวัสดีหนึ่งท่านที่เข้ามาแล้วนะคะ สวัสดีสองท่าน ดีสองท่าน
อืมปอ
ให้ชมให้ชมบรรยากาศ วันนี้ที่นี่อากาศดีนะคะทุกคน พาตัวเล็กมาปั่นจักรยาน ก็เลยจะเอาบรรยากาศมาฝาก
Kann ich mal.
โอ้ สบายดีกันไหมคะ สวัสดีครับทำไงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดี อ่าสวัสดีครับ พามาเที่ยวเนาะ พามาเที่ยว อากาศดีค่ะเลยพามาเที่ยวเนาะ อยากให้ที่เยอรมันเป็นอากาศอย่างนี้ทุกวัน <laughs> ตัวเล็ก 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 พามาเที่ยวชมบรรยากาศ ดีๆ ใครบ้างก็แวะทักทายกันได้นะคะ บรรยากาศกำลังดีนะคะ อยากให้เป็นอย่างนี้ทุกวัน ฮัลโหล มักซี่
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
อืม พามาปั่นจักรยาน นี่จักรยานหงายท้องเลย มักซี่ปั่นจักรยานเร็ว Fahrrad fahren โซมัก Fahrrad fahren โอ้ เที่ยวเที่ยว อืม เที่ยวครับ เที่ยวครับ บรรยากาศที่เยอรมัน สวัสดีทุกคน บ๊ายบายทุกคนก่อนลูก บ๊ายบายเนาะ บ๊ายบา
Bye bye.
ย มักซี่จะไปปั่นจักรยานแล้วครับ เจอกันใหม่ Bis zum nächsten Mal, sag mal. Bis zum nächsten Mal.
Bis zum nächsten Mal.
บ๊ายบา
Bye bye.
ย ไปแล้วค่ะ ไปปั่นจักรยานกันแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ